สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องหอมหอม by โอปอใน EP ที่แล้วปอได้เล่าถึงความสำคัญของกลิ่น เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมว่า กลิ่นดึงความทรงจำ อารมณ์ และความรู้สึกของเราได้ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ สามารถไปย้อนฟังใน EP 1 ได้สำหรับ EP นี้จะเป็นเรื่องราวของ อโรมาเทอราปี สุคนธบำบัด หรือการใช้กลิ่นหอมจากสมุนไพรเพื่อการบำบัด อโรมาเทอราปีคำนี้ถูกบัญญัติขึ้นจากนักเคมีชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่ามองซิเออร์เลเน่ อโรมาจะหมายถึงกลิ่นและกลิ่นหอม กลิ่นในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า aromatics ส่วนกลิ่นหอมจะใช้คำว่า sense และ therapy ก็คือการบำบัด เพราะฉะนั้นคำว่า aroma therapy ก็หมายถึงการบำบัดด้วยกลิ่นหอม แต่จะต้องเป็นกลิ่นหอมที่สกัดมาจากพืช สำหรับกลิ่นหอมที่สกัดมาจากสัตว์จะไม่ใช้คำว่า aroma therapy นะคะ กลิ่นหอมที่สกัดมาจากสัตว์อย่างเช่นกลิ่นมัสที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยเวลาที่ไปซื้อน้ำหอม กลิ่นมัสเนี่ยเป็นกลิ่นของกวางมัสตัวผู้ กลิ่นนี้จะอยู่ระหว่างท้องและอวัยวะเพศ เลยเป็นกลิ่นที่เย้ายวนในเรื่องของอารมณ์ จะเรียกว่ากามอารมณ์ก็ได้นะคะ มัสเป็นกลิ่นที่ฉุนก็เลยมักจะเอาไปปรุงเป็นน้ำหอม ปอขอแชร์นิดนึงจากประสบการณ์ที่ปอไปเรียนเรื่องการปรุงกลิ่น อาจารย์ให้กลิ่นมา2กลิ่นเป็นกลิ่นที่เหม็นมากๆเรียกว่าเหม็นอย่างกระอึเลยทีเดียวอาจารย์ให้เอากลิ่น2กลิ่นนี้เอามาผสมกันแล้วก็เอามาให้ทดลองดมใหม่เฮ้ยมันหอมมากๆเลยปอว้าวมากๆเลยนั่นคงเป็นองค์ประกอบทางเคมีที่มีอยู่ใน2กลิ่นพอเอามารวมกันแล้วจะมีปฏิกิริยาใหม่ทำให้เกิดกลิ่นใหม่ขึ้นมาแต่เดี๋ยวก่อนเรากลับมาเรื่อง Aroma Therapy กันก่อน Aroma Therapy ก็เลยหมายถึงการใช้กลิ่นหอมเพื่อการบำบัด และโดยมากแล้วก็จะใช้กลิ่นหอมจาก Essential Oil หรือน้ำมันหอมระเหย การใช้น้ำมันหอมระเหยในเชิงบำบัดอาจจะคิดว่ากลิ่นหอมๆจะบำบัดได้แค่อารมณ์แต่ในน้ำมันหอมระเหยมีองค์ประกอบของสารสำคัญที่สามารถจะไปทำปฏิกิริยากับองค์ประกอบเคมีในร่างกายของเรา เลยทำให้ น้ำมันหอมระเหยหรือ Essential Oil มีผลต่ออวัยวะและระบบต่างๆในร่างกาย เหมือนที่ปอบอกใน EP ที่แล้วว่า Essential Oil สามารถจะไปควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆ อย่างเช่นต่อมหมวกไต ต่อมไทรอยด์ การใช้น้ำมันหอมระเหยก็เลยถูกจัดแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือทางเภสัชวิทยา Pharmacological พูดง่ายๆก็คือการใช้น้ำมันหอมระเหยเหมือนยา เพราะน้ำมันหอมระเหยแต่ละกลิ่นก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกัน บางกลิ่นก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อ บางกลิ่นก็จะช่วยในการบรรเทาอาการปวดต่างๆ กลุ่มที่ 2 ทางกายภาพ Physiological ก็จะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายด้วยการบำบัดแบบธรรมชาติ เช่น การใช้น้ำมันหอมระเหยนวดลงบนผิว น้ำมันหอมระเหยจะซึมเข้าสู่กระแสเลือด และเกิดปฏิกิริยากับฮอร์โมน เอนไซม์ และส่วนต่างๆของร่างกาย ในส่วนที่ 3 คือทางจิตวิทยา Psycological กลิ่นจะมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึก ยิ่งเป็นกลิ่นบริสุทธิ์ที่มาจากธรรมชาติ ยิ่งจะทำให้มีผลในเชิงบวกมากกว่ากลิ่นสังเคราะห์ที่สังเคราะห์ขึ้นมา กลิ่นจะช่วยบำบัดในเรื่องของอาการหดหู่ โรคซึมเศร้าต่างๆ ลดความตึงเครียดต่างๆได้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่น้ำมันหอมระเหยสามารถจะเอามาดูแลสุขภาพได้ ใน EP ถัดไปปอจะพูดถึงประโยชน์ของน้ำมันหอมระเหยที่มีมากกว่าความหอม ติดตามได้ใน EP หน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ